สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำปี 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงโดยรวมกันนะคะ มองว่าปี 2566 นี่นะคะ เป็นปีที่มีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหวเยอะ คนที่เกิดปีมะเส็งที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ย ถือว่าเป็นปีที่อาจจะต้องจัดการหลายเรื่อง เป็นปีที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณสุภาพบุรุษที่เกิดปีมะเส็ง คุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงปีนี้ด้วย ก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตานะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะ ธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปีที่มีความคิดที่จะทำธุรกิจเสริม หรือการต่อยอดธุรกิจด้านนี้ด้วยเป็นปีที่อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของช่วงเวลานะคะ เข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะคะยังเกิดโอกาสนะคะ กับเรื่องของการงานหรือผลิตภัณฑ์อยู่นะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะ สิ่งที่อาจจะให้ระมัดระวังก็คือปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ อันนี้ต้องระวังแต่ถ้าหากว่ามีนะคะเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ปีนี้นะคะ บทสรุปในเรื่องของกฎหมายต่างๆ จะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่ายังเป็นปีที่สำคัญนะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องคดีความนะ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่อาจจะมีข่าวนะคะ หรือว่าได้รับบทสรุปด้วยนะคะ ฉะนั้นคนไหนที่ไม่มีนะก็อย่าให้มีอ่ะเราต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง จะได้ทำให้ทุกอย่างนะคะ ส่งผลดีมากขึ้นนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะยังเป็นปีที่นะคะผู้ใหญ่นะคะอาจจะเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือบ้างนะคะ หรือนำข่าวใหม่ๆมาให้นะคะ หรือถ้ามีปัญหาความไม่เข้าใจกัน ก็จะเป็นปีที่จะกลับไปปรับความเข้าใจกันได้นะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังทำให้ส่งผลในด้านดีอยู่ แต่มันมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือปัญหาที่มันเป็นปัญหาเก่า ปัญหาเรื้อรังนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีเมื่อกี้อาจจะต้องกลับมาแก้ไขหรือมาจัดการในช่วงปีนี้ โดยเฉพาะบางคนมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความกับผู้ใหญ่ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องที่เรื่องทางหรือเอกสารบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปีที่เราต้องไปจัดการหรือต้องไปทำความเข้าใจนะคะ กับตำแหน่งนี้ให้มากที่สุดนะคะ ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ อาจจะเป็นปีที่ต้องไปปรับปรุงนะทำให้บ้านหรือร้านเกิดความสว่างนะคะ จะดึงดูดในเรื่องของข่าวดีหรือทรัพย์การเงินมากกว่านี้ปีนี้อาจจะเป็นปีที่มีการต่อเติมมีการซ่อมแซมบ้างบางส่วนนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการทาสีบ้านใหม่หรือทาสีร้านใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็มองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ไม่ได้มีการปรับปรุง ไม่ได้มีการซ่อมแซมหรือโยกย้ายอะไร ก็ต้องไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านของที่ไม่สะอาดนะของที่นะคะไม่เกิดประโยชน์ให้นำไปนะคะทิ้งให้หมดหรือสิ่งไหนที่สามารถสร้างประโยชน์กับบุคคลภายนอกได้ก็นำไปบริจาคอันนี้จะทำให้ส่งผลดีแล้วก็ทำให้บ้านหรือร้านนะคะมีความสะอาดให้มากที่สุดนะคะจะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นนะยังเห็นแบบเป็นจุดรั่วไหลของการเงินไงนะฉะนั้นคนไหนที่ไม่ได้ทำอะไรก็ให้ไปตรวจสอบโดยเฉพาะสิ่งที่เราแบบไปมูมายัน นี่เรื่องสำคัญนะเรื่องยันเนี่ยไปนำยันเข้ามาติดในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านมันติดผิดที่นะมันทำให้เรื่องของการเงินหรือทรัพย์ไหลออกไปฉะนั้นอาจจะต้องไปตรวจสอบหรือทำการติดใหม่นะคะจะทำให้เรื่องของพลังของยันเนี่ยนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้รับมาเนี่ยเข้ามาสร้างในเรื่องของโชคลาภการเงินได้มากกว่านี้นะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีโดยเฉพาะญาติที่เป็นผู้หญิงนะคะหน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสนะคะในเรื่องของการงานหรือการเงินด้วยนะ ในตำแหน่งของบริวาร เป็นปีที่เสียหายนะอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารลูกน้องทั้งปีเลยการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้ายหรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหานะซึ่งไม่ได้เข้ามาส่งผลกับเรื่องของงานหรือธุรกิจเท่าที่ควรคนที่เกิดปีมะเส็งต้องลงไปจัดการหรือควบคุมตำแหน่งของบริวารให้ดีตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นปีที่จะมีปัญหามีเรื่องของความทุกข์ความกังวลใจนะคะหรือมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นฉะนั้นก็ต้องเข้าไปปรับทำความเข้าใจด้วยโดยเฉพาะลูกหลานอาจจะมีปัญหาด้านงานหรือด้านการเรียนนะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำความเข้าใจแหละหรือเข้าไปให้กำลังใจให้มากที่สุดหรือลูกหลานอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังขอย้ายก็ได้มีการยกย้ายนะคะหรือว่าอาจกำลังเดินเรื่องนะในเรื่องของที่ทางอยู่นะคะก็ต้องเข้าไปนะคะให้ข้อมูลแหละหรือหาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือนะจะทำให้ตำแหน่งของลูกหลานดีมากขึ้นนะคะในตำแหน่งนะคะของเพื่อนถือว่าปีนี้เป็นปีที่เพื่อนดีนะโดยเฉพาะเพื่อนนี่ค่อนข้างมีฐานะมีเรื่องของการเงินดีนะน่าที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะในตำแหน่งของการช่วยเหลือปีนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะซึ่งก็จะทำให้ปัญหาต่างๆนี้เกิดโอกาสนะที่มากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะก็เป็นปีที่คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะก็อาจจะต้องพยายามสะสาง หรือปัญหาความค้างคาใจที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีเมื่อกี้นะคะให้เกิดในเรื่องของความเข้าใจนะคะหรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันสบายใจมากขึ้นนะเพราะนี่มันยังมีเรื่องของปัญหาเก่าๆที่ยังกลับมาอยู่แก้ไขยังไม่จบนะคะก็จะเป็นปีที่เราสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าได้นะคะแล้วก็ทำให้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะคะ ถ้าดูในเรื่องของการทำงานนะธุรกิจการงานก็ยังเป็นปีที่ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือแม้แต่นะคะในตำแหน่งของบริวารเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยซึ่งคนที่เกิดปีมะเส็งเองอาจจะต้องเข้าไปจัดการหรือเข้าไปควบคุมเข้าไปดูแลนะคะทำให้เรื่องของการทำงานนี้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นและก็อาจนะคะจะไปนะคะขยายในเรื่องของช่องทางด้านสื่อออนไลน์ให้มันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะอันนี้จะส่งผลดีกับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นปีนะคะ ที่รายได้การเงินเนี่ยนะคะยังมีอิทธิพลของไพ่การเงินที่ดีนะกับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ลงทุนก็ยังเกิดกำไรนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินเรื่องของมรดกนะหรือเงินที่เรา สะสมมานะให้เกิดการเงินหรือเกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นกับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะแต่ปีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินก็ยังเป็นปีที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านนะหรือตำแหน่งของลูกหลานหรือบริวารเนี่ยนะคะอาจจะเป็นปีที่ทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเช่นเดียวกันอาจจะเป็นปีที่เราไม่ได้มีปัญหาด้านกฎหมายก็ได้แต่เป็นปีที่มีการโอนกรรมสิทธิ์บ้านนะหรือมีการแบบเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของกรรมสิทธิ์ต่างๆนะคะซึ่งอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเอกสารบางส่วนนะคะซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแหละแต่ก็ยังเกิดผลดีกับเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะแต่สิ่งที่เตือนไปเมื่อกี้ก็ไปรอบคอบแล้วกันนะคะแล้วก็ไประวังวางแผนที่ดีการเงินก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยเป็นปีที่จะพบรักต่างวัยนะรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาในเรื่องของความรักอีกรอบหนึ่งนะคะถือว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคนที่เข้ามาต้องตรวจสอบด้วยเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังมีโอกาสที่จะมีการคบซ้อนนะโดยเฉพาะบางคนเนี่ยพบรักทางสื่อออนไลน์อันนี้ยังต้องตรวจสอบนะคะหรือต้องระมัดระวังให้มากหน่อยส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ต้องมองว่าเป็นความรักที่เป็นคู่กันนะแต่ปีนี้มันยังมีปัญหาเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนนะหรือปัญหาเรื่องของมือที่3นะเข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไประวังนะคะเรื่องนี้นะคะแล้วก็ไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างด้วยคือบางคนอาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะแต่ก็จะมีบทสรุปนะคะที่ต่างฝ่ายนะคะต่างตกลงกันได้นะคะแต่ปัญหาเรื่องลูกเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะต้องพูดคุยกันนะคะมากๆหน่อยนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามถ้าเราสามารถปรับกันได้ก็ปรับกันไปก่อนคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาอะไรกันก็รีบเติมความหวานความสดชื่นเลยส่วนคู่ไหนที่มีปัญหากันแล้วก็ต้องให้โอกาสกันจะได้มีเรื่องของการตกลงกันนะคะ ที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะฉะนั้นปีนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรมันจะได้รับบทสรุปแน่นอนแล้วส่งผลดีทุกเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็มีปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะบางคนปวดขาปวดแขนนะคะปวดฝ่าเท้าปวดหัวเข่าแล้วก็มีอาการปวดกระดูกไขสันหลังด้วย อาจจะมีปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนอาการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะฉันอาจจะต้องไปดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆหน่อยรวมถึงบริเวณลำคอต่อมไทรอยด์ต่างๆอันนี้ยังต้องไปตรวจสอบแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่ายเรื่องของลำไส้ด้วยนะคะอันนี้มองว่าอาจจะ ต้องไปดูแลนะคะให้มากๆ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะที่ต้องไปดูแลใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด หรือสุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารนะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บอาการป่วยเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องไปใส่ใจกันให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะ ปีนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์เกิดขึ้น ถือว่ามีโอกาส ส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้ว อาจจะเป็นปีที่เราต้องไปปรึกษาคุณหมอหรือต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ ตามนัดด้วยหรือตามเวลาที่คุณหมอท่านนัดด้วยนะ สุขภาพร่างกายจะได้ดีมากขึ้น แล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวหรืออาหารการกินนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนนะคะ ควรลงทุนในช่วงเดือนไหนนะคะ ควรที่จะลงทุนในช่วงมีนาคมไปเลยนะคะ ถือว่าจะส่งผลดีกับเรื่องของการลงทุนหรือกำไรมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนมีนานะคะ แล้วก็ช่วงเดือนเมษา รวมถึงนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคมนะคะ เป็นเดือนที่ดีกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนด้วย นี่คือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นเดือนที่ยังสามารถเสี่ยงโชคนะคะ หรือมีโอกาสนะคะ ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยนะ สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลดีกับเรื่องของการลงทุนอยู่นะคะ ก็นะคะอยากจะเตือนนะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันจันทร์นิดนึงนะ ปีนี้มันยังมีปัญหาเรื่องเก่าให้เราต้องจัดการ ถ้ามีความคิดอยากจะเดินหน้านะคะ เราต้องเคลียร์ของเก่าให้หมดไปซะก่อน จะได้มีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่สักทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการงาน ปัญหาการเงิน ปัญหาหนี้สิน หรือปัญหาเรื่องของความรักต่างๆ นี้ยังต้องระวังนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉันยังต้องรอบคอบให้มากที่สุด เรื่องของการลงทุน เรื่องของสัญญาด้านการเงินต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะไว้ใจคนเก่านะคะ ที่ไม่ได้แบบเจอกันมานานแล้วอะหายไปต้อง5ปีแล้วอะนะ อยู่เฉยกลับมา แล้วมาชักชวน นะให้เราลงทุน อันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะ จะเรียกว่าคนเก่าหน้าแปลกหรือเปล่า เรียกได้ไหมนะคะ ก็จะเป็นคนที่เราคุ้นหน้านั่นแหละ แต่ห่างหายไปนานนะคะ อาจจะเข้ามาหลอกลวงได้นะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงนะคะ วันอังคารคนของไพ่ถ้วยเข้ามาวนเวียนบ้างนะ คืออย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการใช้ชีวิต ต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีสีสันมากกว่าช่วงปีที่ผ่านมา แต่ถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลยนะคะ จะสูญเสียโอกาสของปีนี้ไปทันที ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารโอกาสหรือความสดใสเข้ามาแล้วนะคะ ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้นะคะ จะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาทุกเรื่องเลยค่ะ แล้วก็นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์อันนี้จะเตือนในเรื่องของนะคะ การทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นธุรกิจเสริมได้ถ้ามีความคิดจะทำเป็นธุรกิจหลักปีนี้ทำเป็นธุรกิจเสริมไปก่อนค่ะแล้วก็ในเรื่องของการซื้อสินค้านะคะหรือว่าในเรื่องของการช็อปเนี่ยต้องควบคุมและระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงทางด้านสื่อออนไลน์ด้วยฉะนั้นนะคะอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วธุรกิจการงานด้านนี้ก็ต้องมีเอกสารทุกอย่างอาจจะถูกตรวจสอบเอกสารในช่วงปีนี้ด้วยนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็ปัญหาที่อยากจะเตือนคนที่เกิดวันศุกร์คือเรื่องความรัก คนที่เข้ามาจะไม่คบคนที่เกิดวันศุกร์คนเดียวจะคบหลายคนเป็นการคบซ้อนรวมถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคู่ครองคนรักนะคะมีโอกาสที่จะไปคุยกับคนอื่นนะฉะนั้นต้องระวังค่ะ นอกนั้นมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะถือว่ายังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีอยู่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เกิดนะคะ ปีมะเส็งวันพุธเนี่ยยังเป็นปีที่เกิดโอกาสและคุณสุภาพสตรีนะอาจจะเข้ามาเป็นกำลังสำคัญกับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะแล้วคนที่เกิดปีมะเส็งวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะถือว่าเป็นปีที่ดีเป็นปีที่เปิดดวงด้านการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการทำธุรกิจหรือการขอเอกสารอะไรหรือการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการรอผลรอประเมินผลบางอย่างนะนี่ถือว่าจะมีข่าวดีทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะนะคะเด่นเรื่องของการเงินด้วยนะคะทรัพย์สินมรดกโชคลาภนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งวันพฤหัสบดีด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะปีมะเส็งวันเสาร์ปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่อาจจะอยู่ห่างไกลแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะให้การช่วยเหลือกันแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยนะคะอาจจะต้องทำช่วงค่ำมากขึ้นนะหรือทำในเรื่องของธุรกิจที่ต้องเพิ่มช่วงเวลาเข้ามานะคะจะทำให้ส่งผลดีนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของความรักต่างๆอันนี้ยังต้องไประวังอยู่นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์ปีนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี้เด่นมากๆนะคะก็จะมีความสุขทั้งเรื่องของงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักคุณสุภาพบุรุษก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นถือว่ายังเป็นปีที่ยังเกิดโอกาสหรือต้องเข้าหานะคะคุณสุภาพสตรีมากๆหน่อยคือกลุ่มลูกค้าต้องเน้นคุณผู้หญิงนะคะหรือว่าไปติดต่อธุรกิจการงานอะไรหรือมีปัญหาอะไรก็ต้องไปขอความช่วยเหลือกับคุณสุภาพสตรีด้วยนะคะอันนี้ถือว่าจะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีเลยนะคะก็มองว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่านะคะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายบ้างถูกปรับบ้างนะคะหรือมีเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายนะคะหรือเรื่องเอกสารบางอย่างนะที่เราอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่าเป็นปีที่จะจัดการได้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยก็คือจะมีโอกาสตั้งแต่มีนาคมไปนะก็ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยจะเข้ามาหมุนเวียนนะแล้วก็ส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะเสมอมานะคะ แล้วก็อยากจะให้นะคะคอยติดตามกันไปอย่างนี้นะคะเรื่อยๆนะคะ จะพยายามนะคะนำในเรื่องของความสุขนะคะ หรือความรู้หรือการดูดวงมาให้นะคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ อย่างละเอียดรอบคอบนะคะ จะได้นำไปใช้กับชีวิตหรือนำไประวังได้นะคะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่สดใสแล้วกัน สิ่งไหนที่เป็นปัญหาเก่าๆนะคะ ก็ควรที่จะมองข้ามไปหรือถ้าข้ามไม่ได้ก็ต้องแก้ซะนะคะ หรือว่าถ้ามีความคิดที่จะนำสิ่งเก่ามาทำให้เกิดประโยชน์เป็นสิ่งใหม่ปีนี้ถือว่าใช้ได้นะ น่าที่จะยังทำให้เกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีมะเส็งเช่นเดียวกัน หวังว่าปีใหม่วันใหม่นะจะเป็นปีที่ดี เป็นปีที่นะคะก้าวหน้าหรือมีสิ่งใหม่ๆนะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ปี 2565 ที่ผ่านมานะคะ ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าปีนี้ จะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าแย่ที่สุดนะในปี 2565 แต่เราผ่านปีนั้นมาแล้วนะเรากำลังก้าวเข้าสู่ปี 2566 นะคะ ซึ่งเป็นปีที่เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็จะมีสิ่งดีๆรอนะสำหรับเราทุกๆท่านด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าความยากลำบากผ่านมาพร้อมกันแล้วนะคะ แล้วกำลังจะมีการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะที่ดีมากขึ้นนะคะ ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปตลอดเลยนะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ